ยังไง สมุยเอ๋ยไปก่อน สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า วันนี้อยู่ในสวนนะเจ้า วันนี้แพงพามาเอาหน่อไม้นะ หน่อไม้ในสวนแพงเองแหละ พอดีมันยาว ยาวเกินละ วันนี้ว่าจะตัด ตั้งใจจะตัดกิ่งแต่งเพื่อให้มันมีแขนงนะเจ้า นะ ไว้กินหน้าแล้งเนาะ นี่ ถ้าเฮาบ่แต่งเฮาบ่ได้กินหน้าแล้งนะเจ้า ยาวมากละ ถ้าไปคนอื่นก็ทิ้งไว้ลำเนาะ แต่แพงจะเอาหน่อมัน หน่อแรกเนี่ย ยาวมากเลย เอาหน่อยไปก่ะ หน่อแรกเฮา ยาวแล้วนะเจ้า ให้ก็แพงเหมือนแพงเอาผ้าน้อยมาก็หื้อไหน
ก็ว่า เอาฟันได้ก็พอแล้ว ปาดได้อยู่
ไก่ก็ว่าไก่นะ <laughs> ไก่หน่อย แพงตัดสูงนะเจ้า เพราะว่าแพงต้องการให้มีแขนง แขนงยาวนะเจ้า จะได้แขนงเยอะหน่อย แขนงออกเลยเจ้า นี่ อันนี้ว่าจะปล่อยให้มันยาวสักหน่อยเนาะ แต่ถ้านั่นจริงก็ปิดแล้วก็บ่ได้กินนะนี่ แห้งไปเนี่ย ไป นี่ ตายอย่างก็แล้ว หน่อตีเฮากีเจ้าเนาะปอกเรียบร้อยแล้วเจ้านี่แพงแตงที่มันอ่อนแล้วนะเจ้าเนาะนี่ก็ได้เฮาได้อยู่ประมาณนี้นะไปเดี๋ยวแพงจะมาฝานกันนะเจ้าฝานกันก็ได้เอียมอนมาช่วยเจ้าเนาะ นี่ได้ก็ล่ะเจ็บมือ
เจ็บมือไง
<laughs>
<laughs>
เอียมอนโดนมีดบาดมาเดี๋ยวจะฝานจะเอาไปขายแบบฝานจี้เลยนะเจ้า
แต่มันได้เหมาะจะคอยมันได้กินออกฟอง เนี่ยที่นะ เดี๋ยวจะก้นถุงกันหมดอ่ะก้นเถอะ
เทคนิคการขายของยายมอนเจ้า
เกิดทุบมันนี่ไปเชี่ยง แล้วก็พา
ร่อย
ก่อนถอดตองก่อนยำโหมันจะควบหรือจะได้ตองสิป้อก่อนหรือจะได้
มาตอนนี้ นอที่เขาฝานยังก็เรียบร้อยให้เจ้าไปเนาะยายมอนก็เตรียมใบตองละ จะห่อขาย เขาก็ครบแล้วเนาะผักแค่เคียงหน่อไม้ทั้งหมดเจ้า หน่อไม้เนาะ ฝานแล้วเจ้า ก็ผักทั้งหลายที่เขาจะใส่ให้เบิ่นเนาะผักไม้ในสวนเขาเนี่ยเจ้าผักปูย่าใบหอมแย่นี่ผัก ตะเนาะ แล้วก็มีผักปอมเปอร์เจ้า ไป แพ็กกันเอาไปขายในหมู่บ้านเนาะ
ใส่ละเนอ
เป็นไงพร้อมแล้วกะ
อ่ะ ขบวนละเนอ
อ่ะเปิดกลัวจะมาเต้ากันเปิดเลยต้องย้ายใบตองก่อนนะเจ้า
มือบ่สั่นนั่น เอามือละ
<laughs> เปิดกลัวว่ามันจะบ่เสมอกันเนี่ยว่ะ
บออันปั้นนั่นแล้วเขาก็เอามาปั้นเพิ่มแหมอันมันจะ ถูกใส่ มันส่วนกันหมดก่อนมันเสมอก่อนห่างมัน
มา ขจายเดี๋ยวมันจะเตียงแล้ว
จะแจ้งแล้วหมด
11 10 โมงเลยได้นี่
ตันเหียกะ
ต้องเผื่อว่าเปิ่นไปต้มไปแกงแฮมเจ้า
ก่อนเนอะ
เนาะ ง่ายๆเนาะปานใส่ไปนี่เลยเจ้าแล้วก็มีผักพร้อมเลย นี่
มีตองอะไรอ่ะ ตอง น้ำพักไม่ใส่ ไปแต่มื้อนั้นเนาะนังเนาะ ตอนนั้นไปแอวอย่างเหรอ แอวทำนางนอนเนาะ โอ้ย ปะโซนก็สั่งไอ้น่ะเขาไปส่งปะโซน นี่น่ะคือลูกสาวแกนี่การนี่กำก่อน ฝากแม่มก่อนปะโซนไป เออมือดีห่อดี
เรียบร้อยแล้วเจ้า พอมาขายแล้วเจ้า
เสียงนี่จะดู
เอามอเตอร์ไซค์ไปนะ รถถีบมาได้แล้วนะ
ไม่พิมพ์ได้
โดนลักไปแล้ว
ขโมยลักแล้วเนอะซื้อทำไม
<laughs> เธอคุณลักรถถีบเยอะมาไปใจละเอามอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
ป่า กันได้
เอากันนี่ไป
นอเนอะ เดี๋ยวไปส่ง นอแกงนอแกงเนอะไผ่แกงนอ
คลิปเนอะ
มาหน้ามาหน้าน้องพี่น้องหน้าหมดเบิ้ลเบิ้ล
<laughs> ปีเล่นหน้าสดเลย
พอละ20 บาทลูกเอาเลยหม้อขนาดนั้น
เปิดพอก็ได้ล้อแม่แม่กับเปิดสักห่อก็ได้ล้อเหมือนพอ
เปิดมันจะพอเหมือนเดียวกันหมดนะแต่มันจะเปิด นี่มีผักหอมแย่มันจะกับของแกงเอาไปเก็บเอา
นี่แล้วมันก็มีพักอยู่นี่แล้วเหรอ
เออนี่มีผักแกงกับผักหอมแย่
เจ้า ถ้าหอมแย่บางคนเป็นบ่กินก็เลยเอามาให้กับเอาเอ็มได้
กับอันเนี้ยได้แต่กับปุญญาไปพอ20 บาท
พร้อมแกงเลยกินตอนเนี่ย
เอาสองห่อเอาเลยลูก
เดี๋ยวนี้ไปเอาตังค์กัน
เจ้า
เจ้า
มือ
เอานี่ก่อนก็ได้
มือแม่เจ็บหนังพอแล้ว มือแม่เจ็บเลย หมอขนาดนั้นเออ อันหนอ เดี๋ยวกันทันไหนละ เดี๋ยวขโมยกันนี่นะ มือแม่เจ็บพอแล้วเขาพอ เอาตัวกำ
เยี่ยมนะแม่
ถ้วยบาทลูก
คนขี้ข้านกับเจ๊น่ะล่างถ้วยช่วยบ้าน
เอานี่สักหน่อยกะ
เอาเลยกำมาเลย
เอาหยิบเอาเลยเจ้าผ้าหอมแย่หยิบเองเลย
เราจะไปแกงนี่นะ
แกงเนี่ยเดี๋ยวมันได้แกง
เออ
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวไปส่งให้ป้าโซนคนสั่ง
เจ้า อ๋อ
แกงเลย
เจ้า
เดี๋ยวนี้ไม่แกงเลยแกงเลย นอ ฮะ วางนี่บอก
นอเจ้า
ฮะ
นอกำลังฝานมาไหม
ไป
ยัง
มือแบบเจ็บแม่เจ็บ
เอ๊ะ
เขาเจ็บ
นอนอ่ะ
รอสิรอก็หวานหวานใคร
กำหอเลย แต่นี่ละ
มีแล้ว
มาเจ้า
ฝากถ้วยบาท
ที่วัดผู้นะเจ้า แย่บอก เอานี่ เอากระถินมาเจ้า เอามาหอมเปิดไหน
อย่าเข้าไปไหนเดี๋ยวก็เอาฟรีเป็นโรงทานนี่นะ เดี๋ยวเป็นโรงทานนี่อะเอาไปขายอะ
ลงทานญาติแล้วเจ้า ทานพองขายพอง
เนี่ยใส่น้ำแบบ
<laughs> วิ่งเข้าวัดแล้ว กินอิ่มละกะ อิ่มละ ขี่รถไป ไปเจ้า
ที่นี่นะ
ซื้อจิ้นหมูกุ้มกันนะแม่
จิ้นหมู ฮะคุณก็ได้ซื้อหมูทั่ว
ซื้อถั่ว
แล้วจิ้นหมู
<laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมแพงมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า
สอนแล้ว
มักชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวเจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าดูกับติ๊ก
ไป หิวไหวกันละ
ไปจ้ะ ไป ไปเลย